ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เกิดสภาพอากาศสุดขั้วในหลายพื้นที่ทั่วโลก แต่ละเดือนแต่ละพื้นที่เจอกับอะไรบ้างติดตามกันค่ะ เดือนมกราคม ทางตอนเหนือของปากีสถานอากาศหนาวจัด จนทำให้นักท่องเที่ยว ยี่สิบสาม คนเสียชีวิต หลังจากติดอยู่ในรถ เพราะไม่สามารถเดินทางไปต่อได้ เนื่องจากถนนเต็มไปด้วยกองหิมะ นอกจากนี้การสืบสวนพบว่าทางการไม่ได้แจ้งเตือนเรื่องของสภาพอากาศที่เลวร้าย ขณะที่อาร์เจนตินาเผชิญคลื่นความร้อนครั้งประวัติศาสตร์ อุณหภูมิพุ่งสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส ทำให้ประชาชนต่างพากันคลายร้อนด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะออกไปหลบแดดในสวนสาธารณะหรือเล่นน้ำในทะเล เดือนกุมภาพันธ์ที่มาดากัสการ์เผชิญกับภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ สาเหตุนั้นส่วนหนึ่งมาจากการตัดไม้ทำลายป่า พื้นที่ที่เคยอุดมสมบูรณ์ของมาดากัสการ์กลายเป็นแห้งแล้งและเต็มไปด้วยฝุ่น ส่วนที่บราซิลฝนที่ตกลงมาในเมืองเมโทรโพลิสเพียงวันเดียวเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ แต่กลับเกินค่าเฉลี่ยตลอดทั้งเดือน ทำให้เกิดดินโคลนถล่ม น้ำท่วมบ้านเรือนเสียหาย รถยนต์และรถโดยสารหลายคันถูกพัดหายไปตามกระแสน้ำ เดือนมีนาคม ภูมิภาคจะงอยแอฟริกาเผชิญกับสภาพอากาศที่แห้งแล้งที่สุดในรอบกว่า สี่ ทศวรรษ หลังจากฝนไม่ตกติดต่อกัน สาม ฤดู ตามรายงานของโครงการอาหารโลกแห่งสหประชาชาติพบว่าประชาชนขาดแคลนอาหารอย่างหนัก เดือนเมษายน คลื่นความร้อนรุนแรงปกคลุมปากีสถาน อุณหภูมิพุ่งสูงเกือบ ห้าสิบ องศาในหลายพื้นที่ นับเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษ ที่ปากีสถานเปลี่ยนผ่านจากฤดูหนาวไปสู่ฤดูร้อน โดยไม่มีช่วงเวลาของฤดูใบไม้ผลิ เดือนพฤษภาคม เมืองวาเลนเซียของสเปนเจอกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ปริมาณฝนทุบสถิติตั้งแต่เคยมีการบันทึกมา ทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ กระทบการขนส่งและการเดินทางของประชาชน ส่วนที่อินเดียร้อนจัดหลังจากคลื่นความร้อนเข้าปกคลุม ที่นิวเดลีมีอุณหภูมิสูงเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสเกือบทุกวัน เดือนมิถุนายน เกิดไฟป่าในหลายพื้นที่ของยุโรป ทั้งที่สเปน กรีซ และฝรั่งเศส มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน ขณะที่สหรัฐเกิดไฟป่ารุนแรงเช่นกัน ไฟป่าได้ลุกลามอย่างรวดเร็วทางตะวันตกของอุทยานแห่งชาติโยเซมิติ ซึ่งลุกลามอย่างรวดเร็วและคาดเดาไม่ได้ จนกลายเป็นไฟป่าครั้งใหญ่ที่สุดของปี ทำให้ต้องอพยพผู้คนหลายพันคน เดือนกรกฎาคม คลื่นความร้อนรุนแรงปกคลุมทั่วยุโรป คลื่นความร้อนในปีนี้รุนแรงที่สุดในรอบ สองร้อย ปี นักวิทยาศาสตร์คาดว่าสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ นอกจากนี้อุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้เกิดเหตุธารน้ำแข็งถล่มบนเทือกเขาแอลป์ที่อิตาลี มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเอ็ด คน ส่วนที่ปากีสถานฝนตกหนักผิดปกติทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าร้อยสี่สิบเก้า คนในปากีสถาน โดยชุมชนห่างไกลในจังหวัดบาลูจิสถานทางตะวันตกเฉียงใต้ที่ยากจนที่สุดกลับได้รับผลกระทบหนักที่สุด เดือนสิงหาคมภัยแล้งที่เลวร้ายที่สุดในรอบหลายปีของยุโรปทำให้แม่น้ำดานูบลดต่ำสุดในรอบเกือบศตวรรษเผยให้เห็นซากเรือรบเยอรมันที่จมลงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองส่วนที่จีนระดับน้ำในแม่น้ำแยงซีลดลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากภัยแล้งและคลื่นความร้อนในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำสาขาของแม่น้ำแยงซีในเขตชงชิ่งพากันเดินไปตามพื้นที่แม่น้ำที่แห้งขอดได้เมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคม ขณะที่กรุงโซลของเกาหลีใต้ฝนตกหนักเป็นประวัติการณ์ไฟฟ้าดับดินถล่มน้ำท่วมถนนและรถไฟใต้ดินนับว่าเป็นน้ำท่วมใหญ่ของกรุงโซลในรอบหลายสิบปี เดือนกันยายนภัยแล้งที่เลวร้ายที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีของเคนยาทำให้สัตว์ป่าล้มตายผลผลิตทางการเกษตรเสียหายวิกฤตความอดอยากรุนแรงยิ่งขึ้นเด็กเกือบ สอง ล้านคนในภูมิภาคจะงอยแอฟริกาต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วนจากภาวะทุพโภชนาการ เดือนตุลาคมที่เวเนซุเอลาฝนตกหนักเป็นเวลาหลายวันติดต่อกันเกิดน้ำท่วมสูงฉับพลันและดินถล่มมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบห้า รายและสูญหายอีกกว่า ห้าสิบ คน เดือนพฤศจิกายนพายุเฮอริเคนนิโคลพัดถล่มพื้นที่ตามแนวชายฝั่งรัฐฟลอริดาของสหรัฐพายุเฮอริเคนนิโคลยังส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนและร้านค้ากว่า สามแสนห้าหมื่น หลังไม่มีไฟฟ้าใช้ เดือนธันวาคมประชาชนในสหรัฐและแคนาดากว่า หนึ่ง ล้านคนต้องตกอยู่ในสภาพไม่มีไฟฟ้าใช้ในวันคริสต์มาสหลังจากพายุฤดูหนาวหรือบอมไซโคลนลูกใหญ่ยังคงพัดถล่มอย่างต่อเนื่องเกิดหิมะตกหนักลมแรงและอุณหภูมิเยือกแข็งประชาชนเกือบ สองร้อยห้าสิบ ล้านคนได้รับผลกระทบและมีอย่างน้อย สิบเก้า รายเสียชีวิต